รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็มีการเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวแรงงานผู้ประสบภัยสงครามอิสราเอลครับพร้อมกับให้การช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาจิตใจครอบครัวของผู้ประสบภัย นายนพฤทธิ์สิริโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของนางสาววิภาวดีเหล็กสิงห์แล้วก็นายสิริโชคนูนวนนะครับชาวตำบลนาอินแล้วก็ตำบลนายางอำเภอพิชัย โดยแรงงานชาวไทยที่ไปทำงานด้านการเกษตรที่ประเทศอิสราเอลแล้วก็ประสบปัญหาภัยสงคราม ก่อนเดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ว 1 คนครับส่วนอีก 1 คนนะครับจะเดินทางกลับในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ครับสำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์เองนะครับก็มีแรงงานที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลกว่า 100 ราย แต่กลับมาก่อนหน้าแล้วนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ยังคงเหลือในช่วงที่เกิดภาวะการสู้รบอีกจำนวน 80 ราย แล้วก็มีบางส่วนที่แจ้งความประสงค์ขอกลับมาบ้านเกิดจำนวน 21 รายครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็กลับมาแล้ว 3 ราย โดยทุกคนปลอดภัยดีไม่มีใครเป็นอันตรายบาดเจ็บครับซึ่งทางรัฐบาลเองก็ ร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องครับก็กำลังเร่งเข้าไปช่วยเหลือให้แรงงานไทยทุกคนปลอดภัยครับ